อ่านักเรียนมาต่อ ep สอง เพราะว่าอ่า iPad ของครูเมย์มันเต็มแล้วก็มันหลุดไปเนาะข้อ สี่ The grandparents are having fun. The grandparents are having fun. เขากำลังแบบอ่าคุณตาและคุณยายกำลังมีความสนุกสนานจริงหรือเปล่านักเรียนดูรูป อ่า จริงใช่ไหมตอบ true ข้อสุดท้าย The weather at the beach is rainy. สภาพอากาศที่ชายหาด สภาพอากาศแบบฝนตก จริงหรือเปล่าลูกไปดูที่ชายหาดที่ไบรอันเล่น แสงจ้าขนาดนี้แสดงว่าแดดจัดใช่ไหมอ่าคำตอบต้องเป็น sunny คำตอบก็ต้องเป็น false นั่นเองอ่าข้อ ห้า ตอบ false เนาะอ่าอ่าสังเกตข้างล่างนะ Pronunciation pronunciation แปลว่าการออกเสียง Listen and repeat. Listen and repeat. Listen แปลว่าฟัง repeat แปลว่าซ้ำ ฟังและพูดซ้ำ Notice the ing ending. Notice the ing reading. ให้สังเกตคำที่มีตัว ing เนาะนักเรียน อ่ามาดูประโยคแรก I'm sitting at my desk. I'm sitting at my desk. ฉันกำลังนั่งที่โต๊ะเรียนของฉัน Ing sitting ก็คือกำลังนั่ง ดังนั้น ing มันเป็นคำที่เติมกริยาที่แปลว่ากำลัง เช่น sleep แปลว่า sleep แปลว่า นอนใช่ไหม sleeping ก็จึงแปลว่ากำลังนอนนั่นเองใช่ไหมอ่า อ่าดูอีกข้อ What are you writing? What are you writing? คุณกำลังเขียนอะไรอยู่ คุณกำลังเขียนอะไรอยู่ Writing ก็คือ write แปลว่าการเขียนใช่ไหม เติม ing ก็แปลว่ากำลังเขียน ดังนั้น What are you writing? What are you writing แปลว่า คุณกำลังเขียนอะไรอยู่นั่นเองเป็นประโยคคำถาม อ่ามา practice อันนี้ก็ไม่ต้องจดอะไรเนาะ ที่จริงครูจดไปที่จริงครูถ่ายอัดคลิปไปแล้วแต่แบบมันมันหลุดไปใช่ไหมนักเรียนก็ถ่ายใหม่มันก็จะมีรอยดินสอนิดนึงนะนักเรียน อ่าข้อแรก What are you doing? What are you doing? คุณ คุณกำลังทำอะไรอยู่ เห็นไหม doing do แปลว่าทำ เติม ing แปลว่ากำลังทำอะไรอยู่ B ตอบว่า I'm watching T V. I'm watching T V. ฉันกำลังดูทีวีอ่า เพราะว่า เพราะว่ามันมีคำว่า ing ใช่ไหมนักเรียน watching กำลังดูทีวี ข้อ สอง Where is Mister Jones? Where is Mister Jones? B ตอบว่า He's in the yard. He's in the yard. Mister Jones อยู่ที่ไหน อ่า where ที่ไหนใช่ไหม He's in the yard เขาอยู่ที่สนามหญ้านั่นเองใช่ไหมนักเรียน ข้อที่ต่อไป เขาก็ถามต่อว่า What is he doing? What is he doing? เขากำลังทำอะไร B ตอบว่า He's working. He's working เขากำลังทำงานนักเรียน ต่อไปนะ ต่อไปนะ What's the weather like today? What's the weather like today? Today แปลว่าวันนี้ สภาพอากาศวันนี้เป็นอย่างไรอะไรใช่ไหม คำตอบก็คือ it's sunny ก็คือแดดจ้าใช่ไหมนักเรียน แดดจ้านั่นเอง อ่า แดดจัด แดดจ้า แดดแรง สุดท้ายละ Where's Brian? Where's Brian? Brian อยู่ที่ไหน คำตอบคือ he he's at the beach. He's at the beach. อยู่ที่ชายหาดนั่นเองนักเรียน อืม What the weather like? What the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไร คำตอบคือ it's hot ร้อนนั่นเองอ่ะก็ไปฝึกฝนกันได้เนาะ เป็นความรู้เสริม อ่า เป็นความรู้เสริมนั่นเองนักเรียน อ่า อ่า หน้าต่อไปเป็น conversation นักเรียน เป็น conversation อ่า อ่า คนแรกชื่ออะไร เมลิซาเนาะ Hi Vicky, this is Melissa. Guess what? I'm in Mexico. อ่า สวัสดีวิกกี้ ฉันคือเมลิซา ให้ทายซิว่าอะไร ฉันอยู่ในเม็กซิโก วิกกี้เลยตอบว่า What are you doing there? What are you doing there? เธอทำอะไรอยู่ที่นั่นล่ะ เมลิซาตอบว่า I am on vacation in uh, Cancun. I'm on vacation in Cancun. ฉัน อ่า ฉัน ฉันพักผ่อนในวันหยุดในแคนคูนนั่นเอง แคนคูนเป็นเมืองในประเทศเม็กซิโกนักเรียนเป็นสถานท่องเที่ยว เป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงามมาก ถ้ามีเงินก็เก็บเงินไปเที่ยวแคนคูนกัน วิกกี้ตอบว่า cool เยี่ยม cool แปลว่าเยี่ยมด้วยแปลว่าเจ๋งเป้ง เจ๋ง อ่า Are you having a good time? Are you having a good time? เวลาออกเสียงคำถามไม่ออกเสียงสูงลูก Are you having a good time? เธอกำลังมีความมีเวลาดีๆ ใช่หรือเปล่า เมลิซาตอบว่า I'm having a wonderful time. I'm having a wonderful time. ฉันกำลังมีเวลาที่รู้สึกมหัศจรรย์เนาะ ฉันกำลังมีช่วงเวลาที่มหัศจรรย์มาก วิกกี้เลยถามว่า What's the weather like? What's the weather like? สภาพอากาศเป็นอย่างไรล่ะ เมลิซาก็ตอบว่า It's nice. Nice ก็แปลว่ามันดี and hot มันอะไรลูก hot แปลว่าอะไร hot แปลว่าร้อนนั่นเอง I'm sitting near the pool. ฉันนั่งใกล้ๆสระน้ำ and I'm eating breakfast. Breakfast ก็คืออาหารอะไรลูก อาหารเช้า And how are you? แล้วเธอล่ะเป็นอย่างไร วิกกี้ก็ตอบว่า I'm okay. ฉันโอเค ฉันแบบ โอเค ฉันโอเค but but the weather is terrible in Boston. สภาพอากาศ terrible แปลว่า terrible แปลว่า แย่ ไม่ค่อยดีนักเนาะ In Boston ก็เป็นชื่อเมืองบอสตัน It's really cold and snowy. มัน Cold แปลว่า เย็นมากๆอืม It's really cold เย็นมากๆ and it's snowy คือยังไงลูก มีหิมะนั่นเองใช่ไหมอ่า It's snowy มีหิมะ เมลิซ่าเลยตอบว่า That's too bad มันแย่จริงๆ มันแย่จริงๆนะ อ่า มันแย่จริงๆนะ สรุปก็คือว่าเมลิซ่าอยู่ที่ไหนลูก